กระบี่กระบอง พิธียกครูกระบี่กระบอง ขนบนิยมและประเพณีอันดีงามของไทยอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเว้นเสียมิได้ในการศึกษาเล่าเรียนคือ เริ่มด้วยการแสดงความเคารพครูก่อนเสมอ เรียกกันโดยทั่วไปว่าการไหว้ครู การไหว้ครูครั้งแรกเพื่อยกขึ้นเป็นครูบาอาจารย์เรียกว่าการยกครู การยกครู คือพิธีที่ศิษย์แสดงตนว่าขอมอบตัวเป็นศิษย์ด้วยกายวาจาใจ ปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนทุกประการ จะเคารพนบนอบครูบาอาจารย์ด้วยความกตัญญูกตเวทีเสมอ ฝ่ายครูก็ยอมรับเป็นศิษย์ด้วยความรักและเมตตาเสมือนลูกโดยเรียกว่า ลูกศิษย์ พิธียกครู นิยมทำในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือกันว่าเป็นวันครู เครื่องสักการะที่จะนำไปบูชาครูในพิธี ครูบางคนอาจเรียกเงินค่ากำนลตามสมควร ซึ่งเงินจำนวนนี้จะนำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาที่น่าสรรเสริญยิ่ง การทำพิธียกครู เริ่มตั้งแต่การเตรียมการจัดที่บูชา ตั้งพระพุทธรูปเป็นประธานในมณฑลพิธี มีเครื่องกระบี่กระบองตั้งแต่งอยู่สองข้างที่บูชา มีการเจริญพระพุทธมนต์ตามประเพณี จากนั้นเป็นพิธีเกี่ยวกับการยก มีขั้นตอนโดยลำดับดังนี้ ประธานผู้ประกอบพิธี อ่านโองการอัญเชิญบุรพาจารย์ หัวหน้าศิษย์นำกล่าวคำปฏิญาณ รำลึกพระคุณครู พิธีรับเป็นสานุศิษย์ และครูให้โอวาท